เราก็มองต้องนาน คิดว่าเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ แต่คือพอแปลภาษาแล้วเขาบอกว่าเป็นกล้อง เวลารถผ่านมาเขาก็จะดูลิมิตนะคะ แต่ก็เหมือนแผ่นอีกแผ่นหนึ่งก็เหมือนแผ่นเขาเรียกอะไรพลังงานแสงอาทิตย์ เดี๋ยวพอรถขับมานะคะ เดี๋ยวเราลองมารอดูกัน แต่แปลภาษาไทยเขาบอกว่าดูคุณขับรถ เดี๋ยวพอรถผ่านมาเดี๋ยวได้ยินรถผ่านมาแล้ว เขาก็จะมีไฟกระพริบ นี่เห็นแวบๆรูปยิ้ม คือน่าจะ30เมื่อกี้ที่ถ่ายมานะคะ ประมาณ30เนี่ยค่ะ คือผ่านนะคะ ยิ้ม39ความเร็ว39เป็นกล้องนี่เอง ถ้าเกินนี้ไม่ได้นะจ๊ะ ถ้าเกินนี้หน้าคงไม่ยิ้มแน่เลย